เจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบญาติพี่น้อง จ้องสูบเลือดสูบเนื้อกันเอง พร้อมวิธีสังเกต ญาติและเพื่อนประเภทไหน ควรช่วยเหลือหรือไม่ควรช่วยเหลือ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนฝูงเป็นส่วนสำคัญของเราที่จะทำให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์ มีคำกล่าวเป็นสุภาษิตบทหนึ่งว่า ต้นไม้ที่เกิดในป่ามากมายนั้น เวลาลมพัดแรงๆ มันย่อมช่วยกันต้านลมไว้ได้ ไม่ให้หักหรือโค่นง่ายฉันใด คนที่มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงมาก ย่อมเป็นที่พึ่งพาอาศัยกันได้ เมื่อยามมีภัยฉันนั้น แต่ทว่าบางคนที่เกิดมาเป็นญาติกัน กลับเป็นเพียงญาติทางสายเลือด ไม่เคยคิดช่วยเหลือกัน ขณะที่เพื่อนฝูงบางราย ไม่ใช่ญาติทางสายเลือด แต่กลับมีความสนิทสนม คุ้นเคย สงเคราะห์กันด้วยไมตรีจิต นับว่าเป็นญาติกันที่แท้จริง ดังที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า วิสาสะปรมายาตี ความคุ้นเคยญาติอย่างประเสริฐ ญาติหรือเพื่อนฝูงคนใดที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกับเราเสมอ ก็นับได้ว่าเป็นเจ้าบุญนายคุณที่มีความเมตตากรุณาและมีบุญคุณไม่ต่างจากพ่อแม่ แต่ถ้าหากญาติหรือเพื่อนคนใดที่คอยทำให้เราเดือดร้อนอยู่เสมอ ก็สามารถนับได้ว่าคนคนนั้นไม่ใช่ญาติ แต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรพวกหนึ่งก็ว่าได้เพราะคนเหล่านี้อาจเคยสร้างกรรมผูกพันกับเรามาก่อน ในทางใดทางหนึ่ง จึงมีเหตุให้ต้องมาเกี่ยวโยง ผูกพัน มาให้เจอกัน และมาสร้างความเดือดร้อนให้ อย่างไรก็ตามเมื่อพบกลุ่มคนที่เป็นเหมือนญาติหรือเพื่อน ที่ไม่ทำตนให้เป็นดั่งญาติและเพื่อนที่ดี มาเกี่ยวข้องกับเรา หรือเริ่มจะสร้างความเดือดร้อนให้ ก็ไม่ควรวางตนใกล้ชิด สนิทสนมมากนักหากจะให้ความช่วยเหลือก็ให้ความช่วยเหลือได้ตามสมควรแก่ฐานะและโอกาส หากเป็นพวกที่เป็นคนที่มีจิตใจเป็นพาลด้วยแล้วก็ไม่ควรนับเป็นญาติหรือเพื่อน วิธีที่ดีที่สุดที่จะไม่ผูกเวรต่อกันก็คือหลีกหนีเสียให้ไกล ในขณะเดียวกันคนที่เรานับเป็นญาติหรือเพื่อนแท้ๆนั้น แน่นอนว่าเขาอาจจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจมาขอความช่วยเหลือเราบ้างเป็นครั้งคราว เราก็ควรให้ความช่วยเหลือเป็นการเสริมสร้างบารมีของตัวเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวิธีสังเกตหาญาติหรือเพื่อนแท้ คนรู้จักกันที่เรียกว่าญาตินั้น ญาติที่แท้จริงต้องมีใจผูกพันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ถ้ารู้จักกันเพียงผิวเผิน จากไปแล้วก็แล้วกันไป อย่างนี้ไม่นับเป็นญาติ ถ้ารู้จักมักคุ้นกันแล้ว ทำดีกับเรา เฉพาะยามที่เราเจริญรุ่งเรือง แต่เวลาที่เราเพลี่ยงพล้ำ ก็หันมาเล่นแง่ จะแล่เอาเนื้อ จะถือเอาหนังซ้ำเติมกัน คนอย่างนี้ไม่อาจนับเป็นญาติหรือเพื่อนได้ โดยวิธีพิจารณาว่าใครเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนที่แท้ ทำได้ง่ายๆ คือใครก็ตามที่เมื่อเราเจ็บป่วย แล้วพอรู้ข่าวคราวก็มาเยี่ยมเยียน หรือในยามที่เราปราศจากลาภยศ ตำแหน่ง หน้าที่การงาน อันมีเกียรติ แล้วยังปฏิบัติตนอย่างสม่ำเสมอต่อเรา หรือถ้าเราตายก็พร้อมที่จะไปงานศพเรา นั่นแหละจึงนับว่าเป็นญาติหรือเพื่อนแท้ ลักษณะญาติหรือเพื่อนที่ควรสงเคราะห์ 1. เขาเป็นคนที่พยายามช่วยเหลือตนเองก่อนแล้วอย่างเต็มที่ โดยไม่ยอมงอมืองอเท้าที่จะสู้กับปัญหาด้วยตนเองก่อน 2. รู้จักทำตัวให้น่าช่วย มีความประพฤติดี เขาเหล่านี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข มีสัมมาคารวะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีน้ำใจดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เวลาที่ควรสงเคราะห์ญาติหรือคนที่เป็นเพื่อนแท้ เป็นกัลยาณมิตรของเรานั้น ก็คือช่วงเวลาที่เขาตกที่นั่งลำบากใน7สถานการณ์คือ 1. เมื่อยากจนจนหาที่พึ่งไม่ได้ 2. เมื่อขาดทุนทรัพย์ในการค้าขายอย่างสุจริต 3. เมื่อขาดยานพาหนะที่จะต้องเดินทาง 4. เมื่อขาดอุปกรณ์ทำกิน 5. เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย 6. เมื่อคราวมีการงานหนัก และ 7. เมื่อคราวถูกใส่ความหรือมีคดี คนที่มาเกี่ยวข้องกับเราในฐานะญาติที่ดีและเพื่อนที่ดีนั้น ในบางมุมมองอาจจะเห็นว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาคอยทำให้เราเดือดร้อน แต่ถ้ามองแบบใจกว้างแล้ว เพราะเรามีกรรมผูกพันกับเขาที่เคยสร้างร่วมกันมา หากพิจารณาแล้วว่าคนที่เป็นญาติหรือคนที่เป็นเพื่อนนั้นเป็นคนดีตรงกับลักษณะที่ควรสงเคราะห์ช่วยเหลือ ก็ไม่จำเป็นต้องคิดมากว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเราหรือเปล่า การสงเคราะห์ญาติหรือเพื่อนฝูงให้ได้กุศลสูงสุดก็คือ การชักชวนญาติและเพื่อนให้รู้จักประกอบการบุญการกุศล ชักพาให้เขาทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาให้ตั้งอยู่ในศรัทธาในพระพุทธศาสนา การแนะนำให้ฟังธรรม แล้วนำข้อธรรมนั้นมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น บางคนมีพ่อแม่มีญาติพี่น้องดีๆไม่เคยเบียดเบียนกันเลยมีแต่จะคอยช่วยเหลือเมื่อรู้ว่าใครเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากแม้แต่จะส่งเสียงกรีดกราดยินดีเมื่อทราบว่าใครได้ดียกระดับขอให้สังเกตว่าเวลาปกติแต่ละคนในตระกูลประเภทนี้มักมีลักษณะสามัญคล้ายกันโดยไม่นัดหมายคือรู้จักเกรงใจไม่เห็นแก่ตัวเอาตัวรอดได้ไม่ชอบเอาเปรียบไม่ชอบมีเรื่องแล้วก็หน้าบางไม่อยากรบกวนใครเลยตรงข้ามกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พ่อแม่ญาติพี่น้องจ้องจะสูบเลือดสูบเนื้อกันเองสนิทเพื่อเป็นข้ออ้างให้เบียดเบียนกันโดยไม่ต้องอายใครเกิดปัญหาก็ปล่อยให้เป็นปัญหาของคนคนนั้นแถมบางทีเมื่อทราบว่าใครได้ดีมีสุขไฟริษยาก็จะลุกโชนหาทางทำให้เป็นทุกข์เสียบ้างขั้นต่ำที่สุดคือพูดกระแนะกระแหนให้ฟังแล้วเจ็บจี๊ดเก็บไปคิดให้เจ็บปวดเป็นทุกข์กันไป ขอให้สังเกตว่าเวลาปกติแต่ละคนในตระกูลประเภทนี้มักมีลักษณะสามัญคล้ายกันโดยไม่ได้นัดหมายคือไม่มีความเกรงใจใครคิดถึงแต่ตัวเองก่อนถ้าจะดีกับใครก็ต้องดีเพื่อสร้างภาพหรือดีหวังผลชอบโยนภาระตัวเองให้คนอื่นแล้วก็พร้อมจะมีเรื่องกล้ารบกวนคนอื่นโดยไม่ต้องมีบุญคุณกันมา พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือเมื่อว่าโดยธาตุแล้วไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตสัตว์ที่มีนิสัยเลวย่อมเข้ากันได้คบกันได้กับสัตว์ที่มีนิสัยเลวสัตว์ที่มีนิสัยดีงามย่อมเข้ากันได้คบกันได้กับสัตว์ที่มีนิสัยดีงาม นั่นแปลว่าเมื่อชาติใดเข้ากันได้โดยธาตุกับใครก็จะใกล้ชิดกันร่วมทำบุญหรือทำบาปกับคนคนนั้นบ่อยๆและเมื่อผูกพันบุญบาปกันเหนียวแน่นชาติใหม่ก็ย่อมมาอยู่ใกล้ชิดกันอาจจะในฐานะเพื่อนสนิทญาติพี่น้องหรือเป็นพ่อแม่ลูกกันก็ได้คนธาตุเลวเมื่ออยู่ด้วยกันตอนทำบุญมักแก่งแย่งมักเอาหน้าเอาตาหาความเป็นพวกเดียวกันไม่ได้แต่ตอนทำบาปกลับรวมหัวช่วยประสานงานเป็นอันดีเมื่อเกิดใหม่ได้มาเกิดเป็นญาติพี่น้องจึงเกิดนึกอยากกินกันเองแม้ทำธุรกิจด้วยกันก็ลำบากหรือเจ๊งหมดต่อให้ไม่เจ๊งด้วยเหตุภายนอกก็สร้างความบรรลัยให้กันและกันจากในมุ้ง คนธาตุดีเมื่ออยู่ด้วยกันตอนทำบุญมักเกื้อกูลเคียงบ่าเคียงไหล เข้าข้างกัน เออออวยกันในทางบุญกุศลไม่มีขัด แต่ตอนทำบาปกลับตั้งป้อมเป็นคนละขั้ว ผลัดกันยื้อยุดฉุดรั้ง เหมือนเห็นอีกฝ่ายจะร่วงลงเหวก็ไม่ยอมปล่อย คิดแต่คอยเตือนสติกันไม่ให้หลงตกต่ำทำผิด เมื่อเกิดใหม่ได้มาเกิดเป็นญาติพี่น้อง จึงเกิดนึกอยากแบ่งกันกิน แม้ทำธุรกิจด้วยกันก็รุ่งโรจน์โชติช่วง ต่อให้ใครมาราวี ก็สมัครสมานสามัคคีร่วมต้าน ยากที่ใครจะทำลายกำแพงบุญที่ช่วยกันก่อร่างสร้างทำมาแน่นหนา หากคุณเป็นแกะขาวหรือแกะดำในตระกูล ตัวเองดีขณะที่คนอื่นเลว หรือตัวเองเลวขณะที่คนอื่นดี ก็ให้ทราบว่าเส้นทางกรรมของตัวเองต่างจากเดิมแล้ว ต่างไปเพียงไหน ก็ให้วัดจากญาติที่ใกล้ชิดที่สุดนั่นแหละ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ